พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ ทรงเป็นประธานในพิธีเปลี่ยนผ้าไตรถวายสรีระหลวงปู่สวง วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสองนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ เสด็จไปยังวัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษทรงเป็นประธานในพิธีเปลี่ยนผ้าไตรถวายสรีระหลวงปู่สวง ในโอกาสครบ สิบเจ็ด ปีที่หลวงปู่สวงมรณภาพ หลวงปู่สวงเป็นชาวกัมพูชาที่ธุดงค์ในแถบชายแดนตามเชิงเขาพนมดงรัก เป็นพระสมถะและมีความอุเบกขาสูง ซึ่งชาวบ้านทั่วไปเรียกขานว่าลูกเอาเบาะหรือลูกตาเบาะเป็นภาษาเขมร หมายถึงพระดาบสที่เป็นผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำเขาลำเนาไพร โดยหลวงปู่สวงซึ่งถึงสังขารหรือมรณภาพเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สำหรับวัดไพรพัฒนาเดิมเป็นสำนักสงฆ์อยู่ห่างจากแนวชายแดนไทยกัมพูชา สิบแปด กิโลเมตร ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หลวงพ่อพุทธวายาโม หรือพระครูโกศลสิกขกิจ เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ได้ดำเนินการขอจัดตั้งวัด และได้พัฒนาวัดมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถือเป็นวัดที่ใช้พระพุทธศาสนาเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างประเทศไทยกับราชอาณาจักรกัมพูชาโดยได้รับความเห็นชอบจากผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุดรมีชัย ราชอาณาจักรกัมพูชา ให้ประชาชนทั้งสองจังหวัดไปมาหาสู่กันได้โดยสะดวก และประกอบพิธีกรรมต่างๆในวันสำคัญทางพุทธศาสนาร่วมกัน ปัจจุบันมีภิกษุสงฆ์จำนวน สิบแปด รูป โอกาสนี้ทรงไถ่ชีวิตโคกระบือจำนวน สิบสี่ ตัว ประทานแก่เกษตรกรในพื้นที่ เพื่อการเลี้ยงขยายพันธุ์ตามโครงการไถ่ชีวิตโคกระบืออีกทั้งประทานพันธุ์ปลานิลจิตรลดา ปลานิลแดง และพันธุ์ไม้พยูงแก่ผู้นำชุมชน เจ็ด ตำบล ของอำเภอภูสิงห์ เพื่อนำปลาไปปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ และปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่ป่า ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด